มาได้คู่เด้
อันนี้
อ๋อหลาย
ครู
ตอบให้ถูก
ครู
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 เด้
ยัง
ตุ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวผู้ไทยวันนี้เรามาเล่นเกมกับทีมงานของน้องนาเหมือนเดิมเมื่อนี้เข้ามาในหมวดอาชีพในฝันนะคะ
เย้
ผู้ใดตอบอาชีพตามที่ลาเขียนก็รับไปเลยของรางวัลนะคะมีฮอตดอกไม้ในงวดนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดผู้ใดตอบผิดถูก
แป้งแป้ง
แบบว่าทาแป้งนะคะ ให้ทาเองนะคะ แล้วก็ให้ตอบซ้ำกับถึกอีกนะคะ ถ้าอีลาจือได้นะคำนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คนแรกยายตุ๊นะคะอะอาชีพในฝัน
อาชีพ ฝันบอก
สิบ
ตำรวจ
ไม่มี
เออ
ใช่สิบ
ทาแป้งนะแม่ทา
โอ้
พยาบาล
แป้งเออแน่นอน
ลืมใช่ ลืมอ่ะ
สองมือแป้ง
โอเค
ได้
ยายแจ็คอะไรคะ
หมอพยาบาล
เอาเอาอันหนึ่งสีเอาสองอัน
อันเดียว อัน
เลือกอันหนึ่ง
อันเดียวบอก
เอาอะไร
พยาบาล
พยาบาล มี
เฮ้ยได้อีกเลยอ่ะ
อ่า
สิบบาท ยี่สิบบาท
บอสไม่โดนแป้งนะคะไป
ไม่โดนแป้ง ไม่โดนแป้ง
อานัน
เสริมสวยมีไหมคะ
นั่น
อาชีพเสริมสวยมี
น่าน่าน่า
โอ้โห
ผู้ใดตอบก่อนมีสิทธิ์ก่อน
อะ
ผู้ใดตอบก่อนมีสิทธิ์ก่อน
อะ อาจารย์
ตอบอย่าง
ฉีดยาง
สวย
โอ้
ไม่มี
ย
อาชีพในฝันกรีดยางนะคะ
ว่ายังก่อน ว่ายังก่อนเมื่อกี้นี่ว่ายังก่อนว่ายังก่อนเมื่อกี้นี่
เก่ง โดนเอง
ฉีด
ว่ายัง
เอา
ยาง
คิดยัง
นายช่างโยธา
ไม่มีไปโอ้ยอาชีพใน
โอ้
อันนี้ยังไงยังไง
ฝันตัวเอง โดนอายายแจ็ค
ทหาร
ยายก่อนละวะ
ทหารไม่มี
นายช่างนายช่างโยธา
ยายก่อนละวะ
อ๋อยายยายคุณยายก็เล่นด้วยอ่ะคุณ
ยายก่อนยาย
ยาย
ยายอะไร
โอ้
สุดท้าย
ยาย
เอออ่ะคุณ
เนาะ
สุดท้าย
ยายอะไร
เออแม่นแม่นเออ
ยายยายยาย
อะไร
แม่ค้า
โอเค ได้อยู่เพราะว่าหนูเขียนว่าค้าขายไว้นะคะคุณยายก็แม่ค้าได้อยู่
ได้ได้อยู่อันเดียวกัน
โอ้ย
อ้าว แม่ค้ากับค้าขาย
เอ๊ะ
แม่ค้ากับค้าขาย
อ่าอ่ะเดี๋ยวตัว
เดี๋ยว
คือบอกคือ
อาชีพ สิบ
บอกให้คิดไป
บอก
เก้า
ก่อน
แปด
มันมันซ้ำกันนะ
เจ็ด หก
มันซ้ำกันเด้อ
ห้าสี่
ตำหุงแม่ก่อน
สาม อาชีพตะมงโอ้
อาชีพตำหุงไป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 แป้งไปแป้งเลยไปทาแป้ง
ย อาชีพตะมง
ตะมุง
ทาแป้งเลยทาแป้งเลย
โอ้เว้ยนี่
อาชีพตะมง
คุณครู
ฮะ
คุณครู
มีคุณครูแต่คุณครูอะไร ครูสอนอะไรนะแม่
ครูสอน
ครูอะไรเอาอยากเป็นครูอะไร
นักเรียน
มีหลายอันนี้
ว่าได้คู่เด้
อ๋อหลาย
ครู
ตอบให้ถูก
ครู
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 เด้
ยัง
ตุ้ยครูตุ้ย
คือคนตุลาตุลาตุลา
ครูอะไรเอา
ครูสอนพละ
สอนภาษาไทย
ครูสอนพละ
ภาษาไทย
มี
ภาษาไทยเหรอ
โอ้
เออพละถูกต้อง
โอเคเอาเลย
เออตอบแบบง่ายๆตายแล้วเข้ามาดิเอาเอาแซงมาดิ
อะไรอ่ะ
เอาหลายอาชีพยังมาดิ
ทหาร
ไม่มี
โอ้
ตอบตอบซ้ำตอบซ้ำ
ย
ตอบซ้ำทหารเอาไปแล้วตอบซ้ำ
อะเดี๋ยวแจ็คอะไรคะ
ตำรวจ
ตำรวจไม่มียายตุ๊กตอบแล้ว
ไม่มีไอ้ตุ๊กตรวจตำรวจ
โดนโดน
โดนแล้วกู
คุณหมอ
คุณหมอ
ตำรวจก็ไปหมอเอาแล้ว
หมออะไรยังไม่เอาแต่หมออะไรมีหลาย
พยาบาล
ฮะมีอะไร
หมอด้วย
เอาแล้ว
หมอ
เอา
พยาบาลมันมี
หมอ
หมอยัง
คุณหมอ
หมอยัง
หมอยัง
หมอฟัน
ไม่ใช่
เอา
ไอ้
เอาใกล้แล้วใกล้
เอาโดน
หมอแป้ง
แล้ว ใกล้แล้ว
ไปก่อนไปก่อน
ค่ะคุณยาย
เอาไปจบ
เอา
คุณยายอะไร
เอาเลย นะเอาหมอไหน
หมอหยัง
หมออะไร
หมอป่า
หมอปลา
อาชีพหมอปลาโอ้อาชีพในฝันคุณยายยังเป็นหมอปลามาสั่น
หมอป่า
หมอ
เยตุ๊กหมอแล้วหมอแล้ว
เย่ เอายายคุณยายก็โดน
ยายโดนแป้ง
เอ
เออโดนแป้ง
ค่ะ
อ
หมอปลาจะเป็นหมอปลา
หมอยังหมอยังอ่ะ อ่ะไอตัวเอาอะไร
เอาเป็นหมอปลา
หมอฟัน
อาชีพในฝัน
ไม่ฝันบอก
หมอหนังสือ
คุณหมอ
หมอ
ฟัน
ไม่เอาตอบซ้ำเอาตอบซ้ำ
ตอบแล้ว ตอบแล้ว
หมอร หมอลำ
หมอลำซิ่ง
ไม่มีหมอลำซิ่งโดน
หมอลำ
หมอลำซิ่งมาบ้านนี่นะหมอลำซิ่งติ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 ง
หมอดู
หมอดูไม่ใช่
หมอดูหมอเดาหมอดู
อ่า
หมอดูคู่กับหมอเดา
อะ
หมอดูก็คู่กับหมอเดาอันนี้หมอดูอันนี้หมอเดาอาชีพชาวนา
อะไรอะไร ไม่ใช่โอ้ไม่
แป้งแป้ง
ลืม
อีน่าก็ลืมตลอดนะคะ
ลืมได้เอาอยากลืมแล้วไม่อยากอยากลืมแล้วอยากลืมอยากลืมเลยอยากทา
ว่าอยากด่าเลย เอาพ่อ
หมอกระดูก
หืม
ไม่ใช่ไปจะมา
เอา
ตายบ่มีอันนี้กับไปนี่เนาะ
ตาย ว่ากระดูก
เอาหมอตัว
ไม่ นี่มาจะเอาไปร้อยนี่
โอ้ย
จากจังไหน
เอามา
สิคุมมาไปร้อยนี่ไม่ได้เลย
ยายก่อน
เอายายลืม
อะไรล่ะ ทหาร บอ
ตอบซ้ำ
อ่า
นั่นน่ะไป
ตอบซ้ำตอบซ้ำ
เออหนอ
โอ้ยเอาอย่างเนาะเดี๋ยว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 คิดก่อน
อายายตุ สิบ
มาเลยแม่เจ้าคู่กับยายนั่นบ่เจ้าคิดก่อนคอยโอ้บอกคอยไปลืม
เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี
เดี๋ยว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 เอาอย่างเนาะคิดก็บ่ออกว่าอาชีพนี่มันหลายอาชีพนี่เนาะ
่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาทาแป้งเลย
ไปโลดไปโลดไปโลด
ทำไม่ได้
ขึ้นพอไอ้อื่น
ลำนาบ่
ขึ้นรอขึ้นรอ
อะเดี๋ยวแจ้งอะ
อาชีพในฝัน
เอาหมอน่ะ
สิบเก้าแปด
นายพลนายพันไปทันแล้ว
เจ็ด ไม่มีทาแป้ง
บ่มีอีก โอ้ยเราคือบ่มีเนาะนายพลนายพันเอ้ย
ไปซะ
เก้า
จากจะไปตอบอย่าง
แอร์แอร์แอร์ คิดตะก่อน
ไม่มี
ตอบไป
นั่นน่ะหาหยัง
หมอศัลยกรรม
ไม่มี
ไม่มีซ้ำ
เอา หมอหยังจัน
ยังไม่ได้หมอ
ก็ใบเนี่ยเนาะเออใบแม่ใบแม่
เอาคุณยาย
เอาหมอเลยนะ
คุณยายอะไร
ใบแม่ใบแม่
คุณยาย
เนาะ
มันบ่เข้าใจ
คุณยายอะไร
คิดไม่ออกเลย
นักร้อง
เออมันอาชีพอันอื่นเขาก็เอาเบิด
ฮะ
นักร้องนัก
แล้วเนาะเขาถือ
เออ
นัก
ร้อง
มันอาชีพไม่ฝัน
ร้องมี
อ้า
อ่าไม่ยังก่อน
นักร้อง นักร้อง
จะได้ดอกไม้
นักร้องนักร้องก็ได้ดอกไม้
อะเป็นนักร้อง
นักร้องกับหมอลำไม่กันบอก
ที่นักร้อง
เอา
ไม่นักร้องเนาะ
หมอลำเป็นคณะหมู่คณะไงนักร้องอะ
อ่า นักดนตรีบ่
หมอก็มีคุณหมอก็มีในนี่เอาเลือกเอาอะสิบเก้าแปด
หมอ
นักแสดง
ไม่ใช่
บ่ถือ
โดน
นักร้องกับบ่แม่นนักแสดงก็ยังบ่ถืออีก
อายาโตะ
หมอลำซิ่ง
ไปแล้วครับ
นะ
เอาแล้ว
โดนโดน
หมอลำซิ่งไปแล้ว
โดน
โอ๊ยยากที่เด้ยาก
เอา เอาสิบ
หนักที่เด้นี่
เก้า
นักมวย
ไม่มี
อ่า
ไม่มี โอ้ย
อ่านั่นมา
นัก หมอนี่รู้จะหมอหยังหมอศัลยกรรมกับบ่แม่น
เออผมตอบไปแล้วหมอ
ต่อไปแล้วหมอศัลยกรรมว่ะ
สิบ
นักอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้อยู่บนดิน
อ่ะนั่นนั่นนั่นแล้วนั่นน่ะ
เอาไปแล้วบอก
อ่า
เอา
นักศึกษามันแหม่มันอยู่
อะไร
โดนโดนโดน
นักอีหยังก็ได้บนบนบนอยู่บนบนนักบิน
นักบิน
บินอะไร
นักบิน นักบินอวกาศเอานักบินอากาศได้แล้วได้แล้ว
ร้อยชื่อ
นักบินอวกาศ
โอ้
เออนักบินอวกาศ
มีรักบินอะไรอ่ะ
มาแล้ วไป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 บนอากาศนะแบบไม่ได้แบบไม่ได้อยู่บนดินนะไปไปแค่ตรงค่ะ
เอาแม่นแหละ
ยาย
หมอแคน
ไม่มี
อ่า
อาชีพหมอแกไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอนี่รักษาคนกันไหมหมอโบแมนว่าหมอ
รักเรารักษาคนอันนี้ก็รักษาคนนะ
อ่า
ไม่ได้รักษา
นี่
หมอได้
สัตว์บ่
เรืออัน
หมออะไรก็แล้วแต่
ไม่ใช่ก็หมออย่าง
แล้วก็มีอีกอาชีพหนึ่งก็คือ
หมอ ฟันหมอแพทย์
อยู่ในวงกับหมอลำซิ่งอ่ะใบอีกอาชีพหนึ่งอยู่ในหมอลำซิ่งนั่นแหละมีอยู่ ก็มีใช่
หมอหมอเคน
หมอ อันนี้ไม่ใช่หมอคนละอันคนละใบนะ
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำ
ซ้ำเออ
เออโดน
เปียเปียไป
ไม่ไม่มีคำว่าหมออันนึงแล้วก็อีกอันนึงอ่ะอยู่ในหมอในหมอลำซิ่ง
เอออีกหนึ่งอีกหนึ่งหมอลำซิ่ง
โคโยตี้
ว้ายหมอคน
เอ้าโคโยตี้โคโยตี้เขาก็เต้นเลยเนาะ
ไม่
หรือหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งถามรสชาติ
โอ้ ยหมอห้าใจเป็นหมอเล็กหมอเล็กที่
ไม่ยังไม่ยังไม่ตรงตัวใกล้เคียง
โอ้ หมอ
ใกล้เคียงแต่ไม่ใช่
ใกล้เคียงอีกใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
อ่ะ
ใกล้เคียงเลยโคโยตี้ใกล้
ใกล้เคียงแล้ว
หมอ
เคียง
ใกล้เคียงหมอยัง
รักษาสัตว์
ไม่ใช่ไป
หมอหมอ
หมอละหมอหมอโคโยตี้เหรอเมื่อกี้นี่
โคโยตี้เลย
ยายอะไรยาย
หมอยังบ่ดิ
ยายยายยายก่อนเอายาย
ยายยายก่อน
หางเครื่อง
หางเครื่อง
หืม
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
อย่า
เรียกไม่ถูกไม่ได้นะเอา
ไม่ได้เด้อเอาดี
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบ
ๆหนึ่งสอง
แล้วล่ะ
เป็นอะไรเขาเรียก
โอ้ยบาดเสียเวลาแล้วบาดเอาไหมเอา
หางเครื่องนะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
เอาให้ตก
อ่า
ใครตอบ
เอา
อ่าไม่ได้
ไม่หมดเวลาเด้อ
สิบ สิบสิบจบจบจบ
เรียกไป
เอาเพลงไปยาย
ยายเรียกไม่ถูก
มามามาเอา
ตอบถูกแล้วแต่เรียกไม่ถูก
เรียกไม่ถูก ใกล้เคียงกับเออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้ว
หมอกองบ่
หมอกองมาใส่โอ้ย
สิบเก้า
เก้า ไม่ได้เราไปลูก ลูกใครหัว
งานอะไร
หมอนวด
หมอนวด ถูก
โอ้ยเรารักษา
ตอบไปใกล้เคียงมาก
ยายยายเนี่ยตอบตอบ
แดนแดนเซอร์
ใช่
เอ้ย
ได้ดอกไม้
เมื่อยเมื่อยไม่เอาดอกไม้ไปเป็นแดนเซอร์
เออแดนเซอร์
ค่ะทุกคนไปได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะในหมวดอาชีพในฝันเนาะกับม้วนคือเก่านะคะ แต่ละคนคือเพิ่มกติกาเนาะหน้าข่าวกันมืดนะคะว่าตอบผิดกันหลายเรื่องในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.